ดสมองของเราตลอดเวลา ให้เรารับฟังคนอื่น แล้วเราต้องมีตะแกรงในชีวิต เราอย่าเป็นไม้หลักปักขี้เลน คือลมพัดมาทางซ้ายเราก็เอนซ้าย พอลมพัดมาทางขวาเราก็เอนขวา วันเคยเจอช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ที่เขามาขอให้วันสอน วันเป็นคนสอนฟรีนะคะทุกคน วันไม่เคยเก็บเงินจากใครเลย นอกจากคนจะซื้อสติกเกอร์และสมัครสมาชิกให้ วันไม่เคยเก็บเงินกับใครจริงๆ แต่ว่าคนที่เขาอยากเรียนมากๆ เขาทักมาขอให้วันสอน วันก็สอนเขาค่ะ วันบอกแล้วว่าวันจะสอนคนที่ตั้งใจมากๆ วันจะไม่ไปสะกิดว่าเธอต้องมาเรียนนะ ฉันอยากสอน เหมือนเมื่อกี้วันบอกคุณสิภพว่าเธอต้องอยู่นะ มาอยากสอน ฉันอยากสอน แต่ถึงเวลาแล้วถ้าคุณไม่มา ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม วันก็จะไม่สนใจ คือวันบอกแล้วถ้าเขาไม่สนใจ วันก็จะไม่ไปสะกิด จะไม่ไปสะกิดเพื่อที่จะสอน แต่มีคนนึงค่ะ เขามาขอเรียนกับวัน แล้ววันตั้งใจสอนเขามากๆ เพราะว่าวันชอบคนที่หาความรู้ใส่ตัว พอเขามาฟัง เขาเป็นไม้หลักปักขี้เลนค่ะทุกคน พอเขามาฟังวัน เขาก็เอนมาทางวันค่ะ แต่เขาเป็นคนที่เรียนรู้วันให้คะแนนความสนใจของเขาในการเรียนรู้ แล้ววันก็ดูช่องเขา คือเวลาวันไปดูช่องใคร วันจะรู้ทันทีว่าคุณทำตามใคร ทำตามวันได้แป๊บหนึ่งค่ะ ทำตามวันได้ประมาณ 4-5 คลิป แล้ววันก็เห็นช่องของเขาเอนไปทางภาคเหนือค่ะ แล้ววันก็อ้าว ไม่ทำตามเราแล้วอะตัววันรู้สึกอะไรไหม น้อยใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันเป็นคนที่ตั้งใจ แล้ววันคิดว่าวิธีการทำช่องของวันน่ะ ทุกคนทำตามได้ แล้วทุกคนจะเห็นผลด้วยตัวเอง พออีก1เดือนไป อ้าว วันเห็นเขาเอนไปทางภาคใต้ อ้าว ไปทางภาคใต้อีกแล้ว พออีก1เดือนผ่านไปเขาเอนไปทาง ภาคเหนือ เอ้ย เหนือใต้แล้วเนาะ เอนไปทางทิศตะวันออกค่ะ อ้าว เอนอีกแล้ว ช่องแบบนี้นะคะ ทุกคนฟังนะ ถ้าใครเป็นช่องแบบนี้อยู่ หยุดพฤติกรรมนั้นทันที สมมุติว่าตอนนี้เราเป็นมือใหม่นะคะ เราเป็นมือใหม่ เราอยากทำช่อง YouTube มากๆเลย แล้วเรากำลังหาว่าใครสอนทำช่อง YouTube บ้าง ให้เราไปรีสมาเลยค่ะ ช่องที่เราไปฟังมามีกี่ช่อง แล้วให้เราเลือก เราต้องเลือกเพียงช่องเดียวก่อน ห้ามเราไปฟังทุกช่อง แล้วก็วันนี้ไปทางนี้ วันนู้นไปทางนู้น วันนู้นไปทางนู้น ไม่มีทางเห็นผลสำเร็จ ส่วนช่องวันเองนะคะ วิธีการที่วันสอน ทุกคนต้องเปิดใจ แล้วต้องทำตามวัน 30 วัน 30 คลิปก่อน คุณถึงจะเห็นผลค่ะ ถ้าคุณมาเรียนวันนี้ คุณทำตาม 2-3 วัน อีกอาทิตย์ข้างหน้าคุณไปเรียนกับคนอื่น แล้วคุณได้แนวทางอีกอย่างหนึ่งคุณไปเบนตามนั้น คุณจะไม่เห็นผลจากการทำช่องอะไรเลย ถ้าคุณไปฟังใครมาก็ตาม วันแนะนำไม่ครูทุกคนที่เขาสอนการทำช่อง YouTube นะคะ เขาประสบความสำเร็จในการทำช่อง YouTube มาทุกคนค่ะ แต่เขาใช้แนวทางการทำ ไปคนละทาง คุณต้องให้โอกาสตัวเอง และคุณต้องให้โอกาสคนสอนด้วยนะคะ คุณอย่าเพิ่งไปตัดสินใครก็ตามที่คุณไปได้ยินเขาแค่อาทิตย์เดียว คุณทำตาม1อาทิตย์ไม่มีทางเห็นผล ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเทวดามาจากไหนก็ตาม แต่มันมีทางที่เห็นผลไหม มันมีค่ะทุกคน วันขอแนะนำให้คนรวยทำช่องแบบนั้นทันที ก็คือการไปโฆษณาช่องที่ช่อง YouTube ค่ะ การไปจ่ายเงินให้ YouTube โฆษณาช่องเรา เราจะเห็นผลยอดวิว 100,000 วิวภายใน 1 คืน แต่เราต้องจ่ายเงิน ตรงนี้เป็นสิ่งที่วันยังไม่มีความรู้ เพราะว่าวันไม่ได้ลองเอง ถ้าวันลองเอง วันถึงจะสอน วันถึงจะบอกทุกคนได้ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงหรือเปล่า แต่มันมีลูกศิษย์วันเคยไปเผลอกดสมัครมันเรียกว่า Google Ads วันพาทุกคนไปดูนะคะ วันขอแนะนำให้คนรวยทำค่ะ มันเรียกว่าการทำช่อง YouTube แบบลงทุน แบบลงทุนแพงมากๆ ถ้าเรามีความรู้เรื่องการตัดต่อคลิป ถ้าเรามีความรู้เรื่องการใช้คอนเทนต์ในการทำช่อง YouTube ถ้าเรามีอุปกรณ์ในการถ่ายคลิป พร้อม และถ้าเราใจพร้อม และเงินในกระเป๋าพร้อม วันไหนที่เราถามตัวเองว่าเรารวยมาก เรามีทุนที่เราจะทำช่อง YouTube ให้คุณสมัคร Google Ads ทันทีเลยค่ะ วันพาไปดูนะคะตรงไหน โอ้ย กล้อง iPhone ก็ชัดเกิน เห็นฝุ่นทุกเม็ดนะคะ ให้เราเข้าไปที่ เดี๋ยววันขอทำไฮไลท์ก่อน มันจะทำ